ครับสวัสดีครับคำโป่มๆกับแจ็ค channel นะครับวันนี้เราจะมากินเมนูอะไรกันนะครับ วันนี้เราจะมากิน ไอ้ก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กลูกชิ้น เนื้อสดเนื้อเปื่อยตับ แล้วก็น้ำตกด้วยนะครับเข้มข้นมากเลยนะครับ อ่าแล้วก็มีใส่กับ ถั่วงอกนะครับแล้วก็มีใบโหระพา มีแคบหมูนะครับ แล้วก็มีพริก ย่างนะครับแล้วก็ใส่กับกะปิด้วยนะครับ นะครับเดี๋ยวเรา มากินพร้อมกันนะครับเดี๋ยวครับก่อนที่จะกินนะครับไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยว ปรุงก่อนนะครับปรุงก่อน เปลี่ยนแนวบ้างครับ กินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับวันนี้ สดน้ำร้อนๆ ชอบกินรสแบบไหนก็ปรุงกันตามสบายเลยนะครับ โอ้ย วันนี้เราเปลี่ยนแนวครับ จัดหนักกัน วันนี้กินเส้นครับกินเส้น น้ำตกเข้มข้น เนื้อสดเนื้อเปื่อย แล้วก็ตับ มีลูกชิ้น สุดยอดมากเลยครับ กินพร้อมกันเลยนะครับ อืม อืม ครับ อืม แซ่บครับ ใส่ถั่วงอกไป แคบหมูอ่ะ อืม กรอบมาก อืม แซ่บมากครับ ทำโป่งๆมันเลยนะครับ ครับ พริกย่างครับ อืม ครับ อืม ยอดครับ กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกันครับ อืม เข้ากันมากเลย อ้าย ชุ่มคอ นี่ครับ กินอย่างเงี้ยถึงเข้ากันดี พริก ย่าง จับหมัก เข้ากันมากเลย ขาดไม่ได้คือแคบหมู เข้ากันมา อืม น้ำตกเข้มข้นมากครับ อืม ลูกชิ้นหลากหลาย ลูกชิ้นใหญ่ๆ เนี่ยเราใส่หลายๆอย่าง มีตับ เนื้อเปื่อยเนื้อสด อืม เนื้อเปื่อยนุ่มมาก อืม อืม ครับ เนี่ยเนื้อเปื่อย นุ่มๆ อยู่เลยเลย แซ่บมากเหงื่อแตกเลย ชอบรสชาติไหนเราก็ปรุง ตามใจเราเลย ใบใหญ่ๆครับ งามๆ อืม ครับ อืม เข้ากันมากเลยครับ เนี่ยเนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อยเนี่ยแซ่บมากเลย รวมมิตรหลายอย่างครับ พวกเครื่องใน มีตับ นี่ เนื้อเปื่อยเนื้อสด กรอบมาก อืม ทำโป่มๆกันนะครับ สดน้ำตาม จับ น้ำตกข้นๆ ยิ่งใส่เลือดเยอะ มันก็ยิ่งข้นๆน้ำก็จะข้น ฟ้าร้องครับ เหมือนฝนจะตก <laughs> ทำท่าทำท่า ฟ้าเริ่มร้องแล้ว อืม ยังไม่เลือกกรอบ <laughs> กรอบดีครับ อืม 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 เข้ากันดีครับ ครับ ลูกชิ้นเนื้อ ถ้ายิ่งเป็นแบบเนี่ยลูกชิ้นเอ็นครับ อร่อยมาก แซ่บมากๆเลย เคี้ยวไปแล้วกึดกึดกึดดี กินกันยาวๆไปเลยนะครับ เข้มข้น นัวนัว พริกสดพริกสดย่างนะครับ แล้วก็มาจิ้มกับกะปินี่ มันเข้ามันแซ่บกันแซ่บดี อืม แล้วก็ตามด้วย ก๋วยเตี๋ยวครับ อือ กินไปซดน้ำแล้วก็กินตับเข้าไปด้วยนะ จับ ลูกชิ้นเนี่ยเอาไว้กินทีหลัง <laughs> ลูกชิ้นเนี่ยชอบก็กินทีหลังครับ อืม กรอบดีครับ แซ่บมาก ลูกชิ้นเอ็น อืม เคี้ยวเนี่ยกึดกึดกึดเลย ย่างครับพริกมันจะหอมหอม จิ้มกับกะปิ แซ่บหลาย จัดหนักอีกแล้วมื้อนี้ จัดหนัก อืม หมดละ <laughs> จัดหนักเลยวันนี้มื้อนี้ อืม อืมแซ่บมาก หมดแล้วนะครับ มื้อนี้จัดหนักเลย เต็มถ้วยเลย อืม แซ่บจริง ครับ ไงก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะกินอะไรกันอีกนะครับ ยังไงก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ อ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแจ็ค Channel นะครับ ไงแจ็ค Channel ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ